นี้ผมจะมาแนะนำนะครับ วิธีการเติมน้ำกลั่นแบตเตอรี่รถยนต์นะครับ เติมอย่างไรนะครับ ให้แบตเตอรี่รถยนต์นะครับ ใช้งานได้นานยิ่งขึ้นนะครับสำหรับวิธีการเติมน้ำกลั่นแบตเตอรี่รถยนต์ก็ง่ายๆนะครับ ให้เราเช็คนะครับ ระดับนะครับ ทุกช่องนะครับว่าน้ำกลั่นขาดหรือเปล่านะครับ โดยวิธีการเช็คง่ายๆนะครับ ระดับนะครับนี่นะครับเห็นพลาสติกอย่างนี้ครับ มันจะยาวลงไปนะครับ สำหรับวิธีการเติมน้ำกลั่นนะครับ เติมให้เสมอช่องพลาสติกนี้ครับ ครับถ้าหากว่าน้ำกลั่นนะครับ มันต่ำกว่าขอบพลาสติกนี้นะครับ ให้เราทำการเติมนะครับ ครับขอบพลาสติกนี้นะครับ ให้เราทำการเติมนะครับ สำหรับวิธีการเติมนะครับ ผมจะใช้สลิงนะครับ ในการเติมนะครับ ถ้าหากรถยนต์นะครับ ที่วิ่งไม่ถึง ห้า กิโลนะครับเราทำการดับเครื่องนะครับ ให้เติมนะครับ ครั้งละ สิบซีซีนะครับ เติมครับ ไม่ต้องเติมให้เต็มนะครับ เติมให้แค่ครั้งละ สิบซีซีนะครับ แล้วอีกหนึ่งอาทิตย์นะครับ ค่อยทำการเติมใหม่นะครับ สาเหตุนะครับที่ว่ารถวิ่งน้อยนะครับ ให้เติมครั้งละน้อยๆก่อนนะครับ เพราะว่าไดชาร์จนะครับ มันยังทำงานไม่เต็มที่นะครับ ถ้าเราเติมเยอะนะครับ ครั้งต่อๆไปนะครับ เครื่องยนต์นะครับ อาจจะสตาร์ทไม่ติดนะครับ ว่าแบตเตอรี่นะครับ มันจะแรงดันต่ำนะครับ ให้เราทำการเติมครั้งละ สิบซีซีไปก่อนครับ อันนี้หลอดนี้เป็นหลอด ห้าซีซีนะครับ ก็เติมสองหลอดนะครับ ทุกช่องนะครับ ช่องที่ขาดนะครับ เติมไปก่อนนะครับ แล้วอีกประมาณสักหนึ่งอาทิตย์นะครับ ก็ให้ทำการเติมใหม่นะครับ แต่ว่าสำหรับรถยนต์ครับ รถยนต์นะครับที่วิ่งเกิน ยี่สิบ กิโลขึ้นไปนะครับ ก็สามารถทำการเติมให้ถึงระดับได้เลยนะครับ เติมระดับช่องพลาสติกนะครับ ได้เลยนะครับ เพราะว่ารถยนต์ที่วิ่งเกิน ยี่สิบ กิโลนะครับ ไดชาร์จนะครับ จะสามารถทำการชาร์จได้เต็มที่นะครับ ค่าน้ำกรดก็จะอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ และอีกอย่างนะครับสำหรับวิธีการเติมครับ ให้เติมน้ำกลั่นนะครับ อย่าเติมน้ำกรดนะครับ จะใช้น้ำดื่มเติมก็ได้นะครับ หรือว่าซื้อน้ำกลั่นเติมก็ได้นะครับ